สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้โจ๊กมีวิธีการทำต้มยำไก่แซ่บๆแบบนี้มาฝากกันครับ เมนูง่ายๆซดน้ำอร่อยคล่องคอเดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับตั้งน้ำรอจนเดือดนะครับอัตราส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับใครดูทาง Facebook ก็อยู่ท้ายคลิปครับผมพอน้ำเดือดพุ่งๆแบบนี้ใส่ซุปก้อนลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยข่าครับ ตะไคร้ ต่อด้วยใบมะกรูดครับ แล้วก็หอมแดงหอมแดงนี่เปลือกเอาออกนะครับแล้วก็บุบให้แตก มะเขือเทศ เสร็จแล้วนะครับใส่พริกจินดาลงไปเลยเพราะว่าไก่เนี่ยสุกค่อนข้างง่ายนะครับ หลังจากใส่พริกจินดาไปแล้วก็ปิดฝารอให้เดือดจัดสักครู่หนึ่งจนมีกลิ่นหอมก่อนครับ พอเดือดจัดพุ่งๆแบบนี้ต้องพุ่งๆเลยนะครับแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเนื้อไก่ก็คลุกเคล้าล้างด้วยเกลือก่อนนะครับให้สะอาดแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆจะได้สุกง่ายๆวันนี้โจ๊กใช้น่องติดสะโพกครับเนื่องจากส่วนนี้จะมีทั้งกระดูกเนื้อแล้วก็หนังนะครับจะค่อนข้างอร่อยเนื้อไม่แข็งกระด้างนุ่มฉ่ำครับไม่เหมือนเนื้ออกนะครับ พอใส่ไปแล้วก็เร่งไฟรอจนเดือดจัดครับเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องในไก่ตามลงไปครับ พอเดือดจัดขึ้นมาอีกรอบแบบนี้ก็ใส่เครื่องในไก่ครับเครื่องในไก่โจ๊กจะขูดเอาไขมันออก คลุกเกลือขยำเกลือแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยครับผม พอใส่เครื่องในไก่ไปแล้วนะครับพยายามจะไม่คนนะครับแล้วก็ปิดฝาก็ได้ครับหรือเร่งไฟแรงจัดถ้าใครไฟแรงๆนะครับให้เดือดพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงครับ พอเดือดพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยขั้นตอนต่อไปผมจะทยอยช้อนเจ้าฟองที่มันลอยขึ้นมาออกนะครับนี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้จะเป็นฟองไขมันฟองคราบเลือดต่างๆนะครับทยอยช้อนออกนะครับน้ำซุปจะได้มีกลิ่นหอมไม่ติดคาวมากครับ ช้อนออกเรื่อยๆนะครับมันอาจจะออกไม่หมด 100% แต่มันก็เอาออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ครับ ลักษณะแบบนี้ครับเอาแค่พอประมาณนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราออกได้ตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไปครับเห็ดฟางถ้าลูกใหญ่โจ๊กจะผ่า4แต่ถ้าเกิดว่าเล็กๆโจ๊กก็จะผ่ากลางนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดสักนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปครับพอใส่ลงไปใช้ไฟแรงๆรอจนเห็ดสุกครับพอเห็ดสุกมีฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ทยอยช้อนออกได้อีกเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นนะครับเร่งไฟแรงๆแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยเวลาใส่ใบกะเพราน้ำต้องเดือดจัดๆจะได้มีกลิ่นหอมครับ พอใส่ใบกะเพราลงไปสักครู่ใบกะเพราเริ่มสลดนะครับก็ใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปครับ ตรงนี้นะครับจะรอจนกว่าต้นหอมผักชีกับใบกะเพราเนี่ยจะโดนน้ำเดือดๆให้สุกหอมมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มโรยพริกครับผมโจ๊กใช้เป็นพริกคั่วพริกจินดาแห้งนะครับ ไปคั่วหรือจะไปปิ้งก็ได้ให้ เกรียมหอมแบบนี้นะครับ ใครอยากได้เผ็ดก็บีเพิ่มนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาจากนั้นปิดไฟได้เลยครับ พอปิดไฟไปแล้วเนี่ยเราจะโรยพริกป่นอีกรอบนึงในกรณีที่คนที่ชอบทานเผ็ดแซ่บๆนะครับพริกป่นนี้ปรับได้เลยครับ เยอะน้อยแล้วแต่ชอบ แล้วก็ตบท้ายด้วยการปรุงรสด้วยน้ำมะนาวครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูต้มยำไก่ง่ายๆบ้านๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอน น้ำมะนาวน้ำปลาพวกนี้นะครับ เพื่อนๆลองชิมดูแล้วก็ปรับได้ส่วนอัตราส่วนเนี่ย เดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างกับท้ายคลิปนะครับ รอดูได้อาจจะขึ้นให้ตรงนี้เลย วันนี้ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ